ครับผมก่อนอื่นกับผมแอดเคนเคนก็ต้องขอ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมแอดเคนเคนก็มีแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ หุ้นดาวโจนส์ รอบปกตินะครับ ของวันที่ ยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด นี้แหละครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับ ครับเว้าไทยกะสิบ่แข็งแรงปานใดครับแอดเคนเคนก็ขออนุญาตเว้าภาษาบ้าน เกิดนะครับภาษาอีสานนี่แหละครับ ผมคนไทยอีสานนะครับ <coughs> อยู่ไกลอยู่ครับตอนนี้ กะมาเริ่มกันนะครับที่ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ วันนี้แอดเคนเคนก็ คำนวณ ออกมา ได้ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ก็คือเด่นเก้านะครับตัวรองก็ คือรองหก และก็สองนะครับ ชุดสามตัวเน้นสามตัวเจาะ ก็คือ สองหกเก้านะครับสองหกเก้านะครับ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ สายวิ่งสายรูดก็ จัดไปเลยนะครับเก้านะครับ ส่วน ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวก็จะมี หกหกเก้าเก้า หกหกแล้วก็เก้าเก้านะครับชุดสองตัวนะครับ วันนี้แอดเคนเคนก็ เชียร์เบิ้ลอีกนะครับเมื่อวานไม่มานะครับวันนี้ไม่แน่นะครับหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี วันนี้อาจจะมาเป็นเลขเบิ้ลเลขคู่ก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนชอบ ก็ตามได้นะครับท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ขอให้ ใช้สตินะครับในการ รับชมรับฟังแล้วก็ ในการลงทุนนะครับ ขอ เตือนสติทุกท่านไว้ก่อนนะครับ ส่วน หุ้นดาวโจนส์ รอบปกตินะครับแอดเคนเคนก็ คำนวณออกมาได้ เด่นสี่นะครับ มั่นใจนะครับรอบปกตินะครับ เด่นสี่นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ถ้าท่านไหนชอบก็จัดได้เลยนะครับ ผมชอบมากครับหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น สายรูดสายวิ่งนะครับ <coughs> สี่นะครับ ส่วนชุดเจาะสามตัวบน ก็จะมีหก สี่ แปดและก็เก้า แปด สี่นะครับ ชุดสามตัวบนนะครับ ส่วน ชุดเจาะสองตัวนะครับ ก็จะมี หก แปดแล้วก็แปด เก้านะครับชุดสองตัวหุ้นดาวโจนส์ รอบปกตินะครับ ท่านไหนชอบก็ ลองลองดูนะครับลอง ตามดูนะครับท่านไหนไม่ชอบก็ เชิญผ่านได้ตามสบายนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงนานนั้นแล้วครับหุ้น แต่ว่า ก็สูตรก็ยังเดินดีเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานหุ้นดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี ก็ ผ่านนะครับ มาตรงๆนะครับเจ็ดเก้านะครับ แต่ว่าหุ้นดาวโจนส์รอบปกติ ไม่ได้ลงนานแล้วครับเพิ่งลงวันนี้นะครับก็ลองลองดู ลองลองฟังดูชมดูไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าบางทีก็ชอบออกสลับกันนะครับระหว่างหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี กับหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับสูตรของแอดเคนเคนนี่ ชอบออกสลับกันบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับท่านไหนเคยตามก็น่าจะ จำสูตรได้นะครับ ก็ แอดเคนเคนก็ มีแค่นี้นะครับหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ หุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับวันที่ ยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด เดือนหกพศหกห้านะครับ แอดเคนเคนก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ คิดสิ่งไหน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ คิดว่าจะ ถูกหุ้นถูกหวยก็ขอให้โชคดีนะครับ สุดท้ายแอดเคนเคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ